Bún đậu ของเวียดนามนะครับ <coughs> นี่เนาะจานหนึ่งสุดหนึ่ง จากโมโหแล้วเท่าไหร่
45
45 พันเอง กระเทียม ใส่เข้าไปครับ ใส่มะเขือน้ำพอมิก
ไปรีวิว
ใส่มะเขือน้ำพอมิก
เห็นประเทศ
ใส่ตัวนี้ก็คือหัวซีไข่เนาะหัวซีไข่โอเคเอากระคนๆไป
ตะไคร้ตะไคร้
นี่เด้อ
คำโตๆคำโต รีวิว เฮ้ย คำโตๆเนาะพี่น้อง
คำโตๆเบิ้งจัดเบิ้งคำโตๆยัดใส่
โอ้
ของมาดังๆว่าเป็นแนวใด โอ้
งอนล้ำ
ลาวา แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ก็คือ เต้าหู้ทอดเนาะตัวนี้ก็ธรรมดาเลย นี่ก็ซีนทอดซีนทอดโอ้นี่ก็ยัง
เออเป็นน้ำข่อยให้คะแนน7 นี่โอ้มันแซ่บ
ซีนหมู หมูต้มแล้วก็ข้าวปุ้นแล้วก็แตงกวาโอ้ ผักสลัด บ่มีหยังหลายก็ รวมๆก็ได้ว่า
ใช่
Bún đậu แซ่บหลายเนาะ Ngon lắm, rất ngon lắm ở trong Việt Nam.
สบายดี ต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง Michael Story
กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมา หยังคราวเดียวจืมตัวก่อนสิมาหยัง
ไม่ใช่
เออ
บ่จักไว้
บ่จักว่าโอ้ถามคนผิดเนาะเออไอเสื้อแดงนี่มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสิมาไปไส
ตั้งบ่ได้ไป ได้แล้ว
ไปเจอกะล่ง
เจอกะลองฮะ มั่วแล้วไปไสละมื้อนี้เฮาสิไปไส
ไป กินบุญเดา
โอ้แนวใดเด้ bún đậu
ก็ บ่ฮู้สิอธิบายกันเนาะก็ต้องไปเบิ่งหน้างานเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นแนวใด
โอ้แนวนั้นบ่
เด็กเขาบอกว่าแซ่บๆก็ หั่นแหละ
แสดงว่ายังบ่ทันได้กินแต่ว่าเนาะโอ้
แม่นๆครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
เป็นแบบ มี เขาแบบเราปากต่อปากนะก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นรสชาติหรืออาหารแนวใดเขาก็บ่ทันถามเขาเนาะ
อืม อืม เฮาก็บ่ทันเคยได้กินเนาะ เป็นจั่งใดนั้นก็ มาเบิ่งนำกัน <laughs> สบายดีสบายดีผู้สาว
เห็นอยู่บ่นี่
อ๋อ เห็นอยู่อ๋อมาแต่ไสเนาะ
มาไปกินข้าว
มาแต่กินข้าวบ่เออ มาแต่ทางหลังไปหน้าโอ้ตาย บายบาย <laughs> หมู่กันเนาะหมู่เฮียนนำกัน อ่า ได้อ้ายเสื้อสีขาวชื่อหยังเนาะ
เจ้าสวัสดี
ชื่อหยังเนาะ
ซื้อปีเตอร์เด้อ
ปีเตอร์
AKA
AK อ๋อ
เตอร์ติดเตียง
เดี๋ยวติดเตียง <laughs>
คือโศกสตาส่งเจ้าลงมากลั่นแกล้งหัวใจคอย เจ็บคักก็ย้อนหักจำต้องถอย ออกมานั่งง้อยงอยโตลอย
พอทานแล้วเนาะ คนหลายเนาะ คนคือว่าหลายแท้ นั่งอยู่ไสเด้ ฮะ
เอาแล้วตัง
นั่งอยู่ตังบ่
เอาตังมา
น้ำดีดีก่อน
เออ
โอ้ยมัน แปลว่าเลย
บอกว่ามันกำลังมา
ฮะ
<laughs>
ตังรีวิว
ฮะ โอ้เฮาก็นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในสั่งอาหาร บรรยากาศในร้านก็หลายคนเนาะ แต่คนงามๆหล่อๆเลย
ช่วยมันไปใส่ว่ากินวางนี่
ได้เด้ โอ้เจ้าก็เคยมากินอยู่นี่แล้วบ่
โอ้
เคยแล้ว
เคยแล้ว
อ๋อ
บอสโล
บาเซอร์โรยัล มีแต่ข้อยกับหมอคิวนี่แหละยังบ่ทันได้มากินอยู่นี่
แต่ว่า
เป็นทามิต
Lần đầu tiên
Lần đầu tiên của tôi
ครับ
เฮาท่าเนาะท่าก่อนท่าอาหารสิมาก่อน <laughs> ท่าโดนเติบเนาะ
เมนู
โอเค นี่ก็คือเมนูเนาะ
ไปไพ่
โอ้หลายเมนูอยู่ โอ้ ว้าวว้าว มาแล้ว มีแต่ ให้ปีเตอร์ซะสั่งเฮาสิท่าอยู่นี่แหละ เอามาแล้วเนาะน้ำเสิร์ฟ เออน้ำเสิร์ฟเย็นๆ
น้ำเซฟ
<laughs> น้ำเสิร์ฟ เอามาลองซิม
น้ำยังน้ำยัง
น้ำเสิร์ฟ
น้ำเออน้ำเซลน้ำเมียงน้ำเซล
น้ำเสิร์ฟ
น้ำเมียงเลยน้ำเสิร์ฟอยู่หัน น้ำเสิร์ฟ
บ่จัก
น้ำเสิร์ฟ
น้ำยังเจน้ำยังเจ
น้ำแจง
อยากแจ้ง
โอ้ข้าวมันจะ
หอมหอมอยู่
เพิ่มแล้วงอน
เทิมเทิมวัวเทิมวัวงอด
โอเคโอเค
มาเนาะซองสุด เออ อืม ได้เวลาแล้วที่เราจะลองซิม บุ้นดาวของเวียดนามครับ <coughs>
ย่อขืนนั่นดีย่อขืนโซ่นั่นดี
เอา นี่เนาะจานหนึ่งสุดหนึ่ง จักบ่ฮู้แล้วเท่าไหร่
45
45,000เอง ตาพี่น้องเอ้ย45,000เองเนาะ เป็นตาแสบเป็นตากินแท้วะ
เจียวเขาวันมือให้
โอ้ ว้าว เขาสั่งคนละสุดเนาะ เอามา 4 คนมื้อนี้แต่ว่าเขาสั่ง4จานมันก็พอดีแล้ว
ไปละรีวิวมาแล้ว
เอาสิมาเอาหยัง
มันกับผู้ดีแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เขาก็กินได้อีก
บ่ปรุงก่อนบ่
เออ บ่ย่านว่ารุดเลินเนาะ <laughs> อันนั้นว่าวะ
แล้วไม่ดูมัน
แซ่บแซ่บแซ่บ ครั้งแรกน้องกินบุ้นเดา อัน
นี่กำเนิดเสีย
สาวเนาะ เอ้ยเตอรีวิวเบิ่งเตอ เอ้ย
นี่เฮาก็สิมากินบุ้นเดาเนาะ
เดา ว่าอะไรวะ บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง
ว่า
บ่แล้วก็อ้ำ
เว้าแล้วก็ ลองซิม
เรียบร้อย
แจ่วเนาะ มันมี กระเทียม ใส่เข้าไปครับ ใส่มะเขือน้ำพอมิก
สายรีวิว
ใส่มะเขือน้ำพอมิก
เห็นประเทศ
ใส่ตัวนี้ก็คือ หัวซีไข่เนาะหัวซีไข่โอเคเอากระคนๆไป
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
เอาตัวนี้คนไปครับนี่ได้แจ่วได้แจ่วเลยดินี่ส่วนรวมของแก้วก็คือส่วนรวมของแก้วบีบ เจ๊
เดี๋ยวเฮ็ดหยังก่อน
บีบมะนาวน้ำบ่ บ่บีบบ่โอ้ บ่บีบซะ เฮาสิลอง ใส่กรอบเนาะ ซิมใส่กรอบ จุ่มใส่แจ่วไปเลยพี่น้อง โอ้ เอาใหญ่ๆคำใหญ่ๆซะ ใน
คำโตโต แต่แรกครั้งแรก รสชาติ
ฮ้องดังๆว่า
เผ็ด
งอนล้ำ งอนล้ำ
พักบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มาเหมือนเราพักบ่
รสชาติมี ส้มเผ็ดหวาน
ดาวบิดเตอร์
ครบสุด
เวลามาก
จากเวียดเนาะตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคือเอิ้นว่าเจ๊เกี้ยวตัวนี้เขาเอิ้นว่าหยังแฟนหยัง แฟนหยังแฟน bún đậu โอ้แฟน bún đậu เนี่ยจุ่มจุ่มน้ำเนาะ จุ่มน้ำ
เขาบอกว่าพัก
โอ้ เนาะ
นี่เขาแถมมานี่
แถมตัวนั้นอีก
กล้องมันตัดแต่บ่ฮะมันตัดแต่บ่
บ่ได้ตัดนะ นี่
เอาคือบ่หง
เอาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มาใส่ในนี้
เออคือหลายมันจะมาเอาเตะมือได้จะมาเอาตาย
ใส่ในแผ่น โอ้
มาลงเรือได้แบบนี้เนาะ
แสดงว่าเป็นน้ำปีเตอร์มานะมันจึงได้หลายเนาะ
เป็นต้องเห็นกล่องมาจาก
ใส่กล่องคือบ่เห็นนี่
โอ้มันปิดอยู่
เป็นตั้งเจ้าสองขวดแต่มามันก็ได้ด่าให้
โอ้คอยพากันมาทำอิฐตัวนี้นะ
แกย้อนเจ้ามาก็ยังว่า
มาย้อนดอกเขาเห็นเฮาถือกล้องบ่จ๊ะโอ้ไปบ่ไปฮะ นี่ครับ นี่เด้อผู้เนาะ นี่นะ
มันจุดปิดเลยบ่
บ่ได้ปิดนะเตอ นี่เด้อ
คำโตๆคำโต
แต่รู้ขวดน้ำวะ มายกจอกยกจอกยกยกยกเอ้า โอ้โย ตั้มจอกไว้จะยังกบ กำกบวะ กำกบ
จำกัดกระโดดหายมาอยู่
ฮาบาโย โยไต
สำหรับข้อยคือว่า บุญดาวอยู่นี่กะ แซ่บ แนะนำให้ไปเด้อ แต่กะสิต้อง
สถานที่เดียจีเดียจี
สิ เดี๋ยวสถานที่ให้คนหนึงบอก เราสิมาถามหมู่เป็นจะได้เตอะ รสชาติอาหารอยู่นี่
ให้คะแนน
ให้คะแนนเท่าไหร่
10.1
10.1 ว้าวไฮไลท์แท้ เท่าไหร่เจ
โอ้
เป็นจังได
โอ้โหบ่ทันได้กินแน่นี่
เอาใส่ว่าได้กินแล้ว
ไว้พวกปรุงแจวนี่
เอาไหมเอาไหม
อ๋อ
ตัดตัดตัดบ่ให้10เด้อ
ให้เลยติ อ๋อบ่ให้10บ่
เอื้อยฮักเขาบ่อยู่มื้อนี้
ว้าเอ้ยฮัก
บ่ให้เห็นเราผิดหวังแฮง 5.6ซะ
แนมดีๆเบิ่งแถวนี้บางเทื่อเราเข้าห้องน้ำมาจาก
เราบ่อยู่เราบ่อยู่ บ่มีบ่มี
เออ
ถ่ายเป็นชั่วโมงก็บ่เห็น
โอ้ บ่เชื่อนะ บางทีลาวไปรีอยู่ห้องน้ำบ่จักนี่เห็นนายปีเตอร์มาเรื่อยๆอยู่ เออได้กินแล้วบ่เจ แนะนำจี้ เป็นจังได
น้ำตาลน้ำตาล
เอาเจย เป็นจังไดคิว
โอ้
รสชาติเป็นจังได
หลายปวด
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บให้คะแนนเท่าใด
10 เต็ม 10
10เต็ม10โอ้ ส่วนเจดิให้คะแนนเท่าใดเจ
7พอแล้ว
7พอแล้วว้าว มีห่านบอนใดอีกที่ว่าแซ่บกว่าห่านนี้มีบ่
ก็ให้กินแต่อาหารเดียว
<laughs> แสดงว่าห่านนี้แซ่บที่สุดเนาะ เลิฟเลิฟเลิฟ
เจ้าใส่เท่าไหร่จักแผ่นนี่
<laughs> เนี่ย โอ้2แผ่นเลย สูงสุดก็5แผ่น
เจ้าสมาสิโกงหะเขาลีโลเลย
โอ้
เขาสิบ่ล่มละลาย
บ่ล่มละลายเขา
เจ้าเห็นบ่ผู้สาว
แห่งดีใจได้ว่าโอ้กูนี่กินหลายแฟนแสดงว่าเรามักอาหารเฮาจึงกินหลายแฟน
โอ้
โอ้
สายรีวิว คำโตๆเนาะพี่น้อง
คำโตๆเบิ่งจัดเบิ่งคำโตๆ ยัดใส่ โอ้ ของมาดังๆว่าเป็นแนวใด โอ้
โอ้ว่าแต่นี่
งอนล้ำ
ลาวา แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง อีเด็กน้อยของไทยเนาะ
แซ่บจนเด็กหน่อยไห้
เด็กน้อยให้บ่ได้กินบุญดาวน้ำพอ <laughs> เฮ้ยคิวบ่ปากบ่ติ่งบ่โซบ่เว้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเนาะแซ่บหลายจน <laughs> โน
ส่วนจะไปเย่ด้วย
ลา
ส่วนจะไปเย่
<laughs> แล้วว่าจังได๋เตอะ ฮะ
กับวันกับมันละวะ
มันว่ามันนั่งอยู่หันมันสิเย่เย่
อืม
เข้าใจว่าคำว่าเย่
<laughs> เดี๋ยวได้เย
เมื่อ
โอ้ เจก็คือเวเนาะก็ว่า
อ่า
สำเนียงภาคนี้ส่วนหลายเขาสิว่าตัวเวเป็นตัวอย่างตัวเย
เย่ เย่เย่
ตัวเยอะเนาะโอ้อย่างนั้นเนาะ
เย่
ก็คือแบบเวเมื่อ เอาคำโตๆบางเจ เบิดเลยเบิดเลยเบิดเลยก็
โอ้ย ฟังเพลงตุ้มนี่ที่นอนแบกเว้ย
มันเศร้า มันคือบ่มา เอา เฮาสิขอกินคำสุดท้ายเนาะ
หัวมันก็ที่กันสัตว์
<laughs>
เลือกบ่นั่งถูกได้สัตว์
อืม
แล้วเฮาก็สิจบการรีวิวกิน
โอ้เฮาลืมไปเนาะ เฮายังบ่ทันได้รีวิวตัวอาหารนี่ นี่ก็คือ
มียังไงมียังไง
เต้าหู้ทอดเนาะตัวนี้ก็ธรรมดาเลย
โอ้แซ่บด้วย
นี่นะซีนทอดซีนทอดโอ้นี่ก็ยัง
เออเป็นน้ำข่อยให้คะแนน7 นี่โอ้คะแนนแซ่บ
ซีนหมู หมูต้มแล้วก็ข้าวปุ้นแล้วก็แตงกวาโอ้ ผักสลัด บ่มีหยังหลายก็ รวมๆก็ได้ว่า
ใช่
Bún đậu แซ่บหลายเนาะ Ngon lắm, rất ngon lắm ở trong Việt Nam. ตอนนี้แผนบุญดาวเฮาก็เบิดแล้วเนาะเฮาสิมา ขอพนักงานเติมอีก
ขอเพิ่มก็ได้บ่
ได้
ขอเพิ่มได้มั้ย
น่าสิได้อยู่ ยังเต็มบัน แหม ลองและเด้ <laughs> หาเบิ่งถ้าเบิ่งเราสิมาให้อยู่บ่
มันบ่มาให้มันก็บ่ได้ยิน
แน่ <laughs> เราได้ยินอยู่เราแสดงว่าเราเข้าใจเขามาเพิ่มให้พวกคอย เบิดแล้วครับทุกคนเฮากินเบิดแล้วตอนนี้ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเฮากินเบิดได้แนวใด เบิ่งหมู่ยังกินอยู่ยังบ่ทันเบิดโอ้ย กินมาแล้วเศร้าเนาะ เบิดแล้ว วันนี้ก็เบิดแล้ว ตา
ขนาดว่าน้ำล้างมือเลยเนาะ
คือว่ายังลายแท้อายเอ้ย กินได้คือบ่เบิดวะ เอาเป็นกินเป็นสมองเลยเบิดแล้วนี่โอ้
กินจังซี่
ยังไงวะ บอกเคล็ดลับในเบิ่งแนวนั้นบ่ โอ้ ไอ้อพีเตอร์ ยังเรือเซยเนาะ ตอนสุดท้ายบ่นี่คำสุดท้ายบ่
นั่งอีกคำสุดท้ายของสุดท้าย
โอ
บ่แกงวะ
้ แบบนี้บ่พับพับพับเข้าไป
เสียส่งแล้ว
ว่า
มีแผนกินแบบเนี้ยเนี่ย
แฟนก็เบิดแล้วเนาะผู้สูงเลย ได้คิวอิ่มอยู่บ่คิว บ่อิ่มบ่สั่งใหม่ติ สั่งใหม่บ่ บ่ปาก จะได้วะ ฮัลโหล สั่งใหม่บ่ เออพอแล้วเจ้สั่งใหม่บ่ สั่งใหม่ สั่งใหม่
ตั้งแผนใหม่
โอ้
แน่มึงคอยยัง
<laughs> สั่งใหม่บ่
เจ้าจะว่าเป็นผู้ชาย
สำหรับตัวคอยก็พอแล้วสำนี้ถือว่าอิ่มแล้ว เบิ่งหลายเนาะ
นี่ไว้ฉลาด
ก็สิมาเฮาก็ทุกคนก็กินอิ่มเบิดแล้วมีแต่ สิได้เมื่อห่อแล้วนี่เมื่อห่อแล้วหรือว่าย่างเดียนต่อนี่แหละ อ่าสำนี้แหละอยู่ฮาน โอเคบาย นี่แหละ ผลของการ
เจ้าปีนกล้องมาเจ้าตีตื่นตัวเองหน่อยดิ
กินแล้วก็หมู่เนาะได้แต่นั่งเบิ่งหมู่กินต่อนี่แหละเนาะ
นี่
มันจะอีต้นนะเว้ย
บ่อีต้นนะ บ่ให้อีต้นนะ ตาเบิ่งหน้า กินได้วะ ก็กินบ่หมดนำหมู่ หมอนี่ก็กินเบิดแล้วก็เศร้าเนาะ
กินหอมแป้ง
เป็นจังไดเด้สิได้กินต่อนี่
ว่าจะได้เป็นจะได้สิกินต่อว่ะ
เราอยากกินต่อบ่ไปเฮ็ดให้บ่ยากเลย
ไปเฮ็ดบ่
โอ้
<laughs> เออ
พอได้โบกมือเท่านั้นได้
บกมือบ่
บ่เว้าบ่เป็นก็ซี้ใส่ก็ได้
ไปใส่ต่อจังหน่อย บ่เตอะ
มีเงา
ตีเหยา
อยากไปห้องเพลง
ไปห้องเพลงฮะ ห้องเพลงอีกแล้ว คือว่ามักไปห้องเพลงว่าช่วงนี้ โอ้ พอแล้วเนาะ
เพราะยังว่า
สิพอแล้วตอนนี้
นั่งเอา
สิปิดกล่องก่อน เบิ่งเขาน่ะนั่งเบิ่งเขากิน บุญเดาต่อนี่
โอ้ย อ๋อคำสุดท้ายเจ้าซะ
โอ้บอนะบอนะคำสุดท้าย
ฮะ
รับไว้แต่ว่าเซฟแหบ
ท่าโดนลายเนาะตอนนี้ เขาท่าประมาณ1 ชั่วโมงไปแล้วตอนนี้
หา
ถ้าพี่เจกินแล้วกูโดนลายเว้ยหิวนอนแล้วตอนนี้ เฮ้ย
บอกเรื่องนี้แม่
ได้เจ
เมียแต่คนลำบากใจเลยเว้ย
บ่ไหวได้เจ ท่าโดนแล้วได้นี่เจ
ก่อนหน้านี้ก็สิว่าจะมานำแล้วจะบอกหาโดนไลน์
ซัมซาลามาสิกินแล้วนี่ใส่เวลาหลายขนาดเด้อพี่ดอกเอ้ย <laughs> ผู้สาวแห่เข้ามาเนาะ มีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ย เอากินแล้วแล้วเนาะ โอ้เนี่ยก็คือ ฮะ ไป ไทยหน้าหานก่อนหานยัง หานยังหานยัง Bún đậu <laughs> Bún đậu
โงเฮม
โฮมแม็กโฮมแม็ก
โงเฮมโงเฮม
โนแฮมอ่ะ
Homemade
โอเค
Bún đậu
โอเค
homemade
นี่
Đi thôi. Đây nhá các anh chị, địa chỉ của quán bún đậu.
เอ้า มืดหลาย มืดหลาย
Về thôi.
เวโทเวโทบายบาย <laughs>